ครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ใน ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้นะครับใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ ก็ จะนำเสนอคลิปคลิปหนึ่งที่ยาวนานที่สุดนะครับสำหรับการตกปลาของผม หนึ่งคืนก็อีกหนึ่งวันเต็มๆครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ทรหดอดทนมาก <laughs> แล้วก็ค่อนข้างจะ ร้อนจน ไหม้ดำไปหมดทั้งตัวเลยครับ ร้อนมากครับอากาศช่วงนี้แล้วก็ปลาค่อนข้างเคี่ยวครับ กว่าจะได้แต่ละหางนี้หืดขึ้นคอมากๆเลยครับ ส่วนอตอนอยู่หน้างานไม่ได้เปิดคลิปครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับโอ้ อยู่ ทั้งคืนเลยครับปลาค่อนข้างเงียบมากเลยครับจนไม่มี มีแต่ตะเพียนครับปลานิลไม่แตะกันเลยครับประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนี่เงียบกริบเลยครับไม่มีปลาเข้าเลยครับกลางคืน มีแต่ตะเพียนเข้าวงบางครับมาเข้าตอนตีห้าอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับว่าจะมีผลงานเด็ดๆอะไรบ้างครับ มีปลาอะไรได้บ้างครับไปครับรับชมเลยครับ ครับมาแล้วครับตัวแรกครับ เบ็ดผมเองแอบไปนอนอยู่พอดีน้องเขา บาร์อยู่ข้างๆเขาเฝ้าให้ เลยปล่อยให้เล่นเลยครับ นาน เปิดอ่อนๆไม่ต้องแรงมาก มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวขอสวิงก่อน เราจะใช้สวิง เราจะใช้สวิงตักครับตัวนี้ เราไม่ตักไกลด้วยครับจะตักใกล้ๆเลย มาแล้วครับ มาแล้ว ไปแล้วไปแล้วเข้าต่อไหมเข้าไหม มามาเรื่อยๆไปทางไหนอ๋อมันจะเข้าต่อเลยครับ โอ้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  ดู action ครับ คันดราก้อนนะครับ ของน้าอาร์ตนะครับ วันนี้เผด็จศึกแล้วครับ ไปแล้ว อ่า ไม่ต้องรีบ หน้านี้เป็นของเราเดี๋ยวลงมุดไปตักยันใต้ตอ ขึ้นได้ น้ำหนักใช้ได้ไหม จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปแล้วครับไปแล้ว ชี้ ไม่เป็นไรเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ มันลงใต้ตอเดี๋ยวก็จะไปเอายันใต้ตอครับ ไปเรื่อยไม่ต้องรีบไปเรื่อยปล่อยมันไปอยากไปมันไป ไปมันไป เดี๋ยววันนี้ให้น้องเป็นพระเอกครับวันนี้ ไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับ ขาตั้งกล้องอยู่นี่แต่ตัวไปนอนอยู่ใต้รถครับ มาแล้วเอาแล้วเข้าใต้สวิง ไม่ลอยหัวให้เห็นเลยครับดูครับน้ำบุบบุบบุบอยู่นี่ เรียบร้อยครับ เออน้ำลึกเอาเรื่องเหมือนกัน โอเคครับ โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ
เอานะชั่งไหมครับ
ฮะ
ชั่งชั่งน้ำหนัก
เอางั้นเลยล่ะ
เอางั้นเลย ไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วชั่งน้ำหนักชูหน่อย
ครับ ใช่ไหม ตรงไหนมันเลยทีเดียว
เกาะตรงเหงือกข้างล่างมันนะนะ
อะไร
ใต้ปากมันมันมีที่เกาะอยู่ นั่นแหละตรงนั้นแหละ โลครึ่ง สองโล
โลสามครับตัวนี้
โลสามโอ้เกือบครึ่ง
โลสาม ก็ถือว่าใช้ไซส์ ใช้ได้อยู่ครับไซส์มัน นี่ครับ โลสามครับตัวนี้ พอดีน้องเขามีตาชั่งเล็กมาก็เลยลอง test ให้ดูครับ ก็ ความอดทนนั้นครับถึงจะประสบความสำเร็จครับ ลุยครับลุย อ่ามารอลุ้นต่อตัวต่อไปครับนี่น่าจะประมาณเที่ยงครับ โอเคครับไป เอามาดูของน้าบ้างครับเช้ากดไปหลายทีครับได้หลายหางแล้วครับ วันนี้เพิ่งจะกดสดๆร้อนๆเลย ดูครับ มาละมาละ ยี่สกว่ะ
ตัวเขาสูง ได้ ว่า โอ้ยเนี่ยนะ
หลุดไปแล้ว โอ
หัวก้มห้ยิบกระทะเขาหยิบ
ย โอ้หลุดแล้วไปแล้วแหมเสียดาย กดสวยซะด้วยคันนี้
เออไม่ได้อัดหัวก้มหยิบอันนี้ไปเลย
เออ ตั้งแต่เช้าหลุดไปประมาณสี่ห้าหางแล้ว โอเคโอเคเอาเดี๋ยวดูต่อไปว่ามีใครเข้าอีก น่าจะอยู่นะตัวนี้ต่อเลยครับต่อเลยครับ อายาเข้าติดติดหน้าผาติดหน้าผา ติดหน้าผาติดต่อ ต่อเลยครับ นั่งเออยืนคุยกับน้าครับแป๊บเดียว เล่นอีกคันแล้ว เอามาแล้วครับ มาแล้ว ตักใกล้ๆนี่ก็ได้ครับไม่ต้องลงไปมันจะไม่ตื่น ลงมา อัดแล้วครับอันนี้ไม่เลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงมาหลายตัวแล้วไม่อยู่ครับ เอาอีกตกอีกหางแล้วครับ ใช่ไหม
เกี่ยวกันไหม เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวไหม
เกี่ยว ใช่ใช่เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
เอาวิ่งเข้ามานี่แหละ ไปละไปละ เราจะไม่ตามไป <laughs> เราจะชมอยู่ ถ่ายให้ผู้ชมดูไกลๆหน่อยครับ ไม่ได้เกี่ยวนี่ เกี่ยวไหม ปลาออกไปนู่นแล้วอ่ะ ออกไปนู่นแล้ว น่าจะไซส์ใหญ่ครับแถออกข้างเลยครับ ออกไปนู่นเลย ไปแล้วครับ ถ้าเกี่ยวก็สองคันเลยสามคันเลย เกี่ยวเว้ย เกี่ยวครับ ไซส์โลบวกครับ โลบวกครับ กดไล่ๆเลยครับ ผ่าสายฝนเลยครับ น่าจะถึงโลครึ่งครับตัวนี้ อ๋ออินยังเกี่ยวเกี่ยวไปสามคันเลยครับ เกี่ยวไปสอง มาแล้วครับ น่าจะโลครึ่งแน่นอนครับตัวนี้
น่าจะติดจอ
ไซส์สวยครับ ดู สุดยอดเหยื่อมหาเทพครับ แต่อย่างน้อยวันนี้ผมก็ไม่แห้วผมก็ยังได้หนึ่งหางแล้ว <laughs> สวย โอ้แรงดีเนาะ วิ่งวิ่งออกทืดทืดทืดเลย
ต้องอัดเลยต้องอัด อัดขึ้นเนินเลยอ่ะ
โอเคครับลุ้นตัวต่อไปครับไซส์สวยอยู่นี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 ่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ โอเคครับ อ่า นี่นะครับ หมายนี้นะครับแต่ว่าวันนี้มีคนจองต่อแล้วครับอ่าพอดีนะแกจะถอดเย็นนี้มีคนจองต่อแล้ว ส่วนพรุ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอยู่ครับแต่มะรืนก็มาลุ้นกันครับ โอเค ท่านผู้ชม จากเมื่อคืนนี้ ยันเที่ยง รู้สึกจะมาได้ปลาอยู่ประมาณบ่ายโมงนะครับของผมเองนะครับ แต่สำหรับน้าท่านอยู่ที่ ต้นไอ ต้นไผ่อะอยู่ข้างกอไผ่อะ วันนี้กดเยอะอยู่ครับแต่ว่าหลุดซะส่วนใหญ่ครับ ได้ปลานิลนะครับยังไม่แน่ใจว่ากี่หางจับไม่ได้แล้วครับ ก็หลายหางอยู่แต่หลุดค่อนข้างเยอะมากเลย ส่วนของผมเองก็ มาได้หางนึงแล้วก็ เงียบยาวมาเลยครับส่วน น้องท่านหนึ่งที่มา อยู่ข้างๆก็ได้กลับไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไม่ได้ปลาเหมือนกันครับ ปลาไม่ได้ปลาสักตัวนะ เลยกลับเลย ส่วนผมเองก็ยังอยู่ต่อครับ น่าจะอยู่ต่อยันประมาณห้าโมงกว่าน่าจะได้กลับครับ ส่วนที่เหลือก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ แต่ปลาค่อนข้างเขี้ยวครับ วันนี้รวมๆแล้วจะมีขึ้นเยอะที่สุดก็คือนาที่อยู่ด้านกอไผ่ ซึ่งมาปักหลักอยู่สามวันนี้แล้ว สองคืน สองคืนเท่ากับวันนี้ด้วยก็เป็นสามวันครับสองคืนสามวันครับ ก็เย็นนี้น้าท่านก็จะได้ถอนออกแล้วก็มีน้องท่านหนึ่งมาลงจองไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับส่วนหมายนี้มันก็หมายสวยอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรามา แล้วไม่ไม่ได้ตี ประจำ ไม่ได้ตีลากยาว สองสาม วันปลาเลยค่อนข้าง จะเข้าห่างมากมาก กว่าจะได้แต่ละตัวหืดขึ้นคอเลยครับแต่ไซส์สวยอยู่ครับ โอเคครับนี่น่าจะสี่โมงแล้วครับมาลุ้นต่อนะครับอีกชั่วโมงกว่าๆว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ ไปลุย ครับท่านผู้ชมก็ได้มาถึงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ทรหดอดทนมากเลยครับตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็น ลากยาวมาจนถึง วันนี้ เย็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ปลา ค่อนข้างเขี้ยวครับ ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับ มี น่าจะประมาณสิบ สิบสี่สิบห้าบาจะได้ปลาขึ้นมีอยู่ของน้าท่านอยู่กอไผ่เนี่ย ที่เขามันตีแค่สองวันสามคืน เอ้ยสองคืนสามวันนะครับมีเจ้านี้ที่ได้เยอะที่สุดคือวันนี้น่าจะประมาณสี่ห้าตัว เฉพาะปลานิลนะครับสี่ห้าตัว แล้วก็เอ่อ ที่หลุดค่อนข้างเยอะครับ และส่วนเจ้าอื่นๆก็ เอ่อ เห็นไม่ได้อยู่ฟากนู้นอีกหนึ่งหางเท่านั้นแล้วก็ของผม ส่วนของตัวผมเองวันนี้ได้หนึ่งหางเองครับ ก็ไม่ รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ยาวนานและเหนื่อยมากอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวแล้วโอ้โหหืดขึ้นคอเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ อ่าได้ปลานิลหนึ่งตัวแล้วปลาตะเพียนก็ได้พอสมควรครับ ก็ไม่เยอะไม่เยอะไม่น้อยครับไม่ค่อยได้เก็บแบ่ง <laughs> ข้างๆไปบ้างอะไรไปบ้างไม่ค่อยได้เก็บเก็บไปนิดหน่อยเองครับ ได้ปลานิลไซส์โลสามไปหนึ่งหางเท่านั้นเองกดทีเดียวครับจบเลยครับม้วนเดียวจบเลย นอกนั้นไม่มีแตะอีกเลยครับไม่มีกดไม่มีหลุดกับเขาครับ ส่วนน้านุ่นหลุดค่อนข้างหลุดเยอะครับแล้วด้านในก็ยังมียี่สกกดอยู่นะครับ อ่าบาร์สุดท้ายนุ่นกดจนลอกหมดสปูลขาดหมดไปเลยระเบิดไปเลยครับ จบส่วนอ่าข้างกอไผ่ก็กดทีคัน คันไหลเลยครับพุ่งเลยคว้าคันได้ไปแล้วหลุดไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็ส่วนของผมผมก็รออยู่ให้มากดไม่กดทันที ก็ถ้ากดของผมก็คงได้รู้เรื่องแล้วครับ <laughs> ไม่ได้คุยครับ <laughs> เอ่อพวกสัตว์ใหญ่เนี่ยถ้าลองได้ คว้าปั๊บกดไปแล้วมันไม่ค่อยรอดแล้วครับผม เอาไปกินแหลบเรียบหมดเลยครับโอเคครับคลิปหน้าเราก็ติดตามดูใหม่ครับว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ